หลายๆท่านนะคะ ถามว่าโค้ชลูกปัดเห็นมีเทคนิคดีๆ มีทริค ในการใช้ชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ มอบปัญญาองค์ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิต แล้วก็ผ่านวิกฤตทุกๆเรื่องผ่านความผิดหวังมาอีก เจอมาเยอะใช่ไหม ใช่ จริงๆเจอการเปลี่ยนแปลง เจอการสูญเสียมาตลอดชีวิต การหักหลัง ความหวังพังทลาย เจอบ่อยมาก แล้วก็ฮีลตัวเอง เยียวยาตัวเอง แต่มันมีช่วงหนึ่งที่มันหนักๆอะค่ะ เกือบห้าปีที่แล้วได้แล้วเนาะ เจอทุกอย่างเลยค่ะ ทุกเรื่อง ทุกแบบ เจอช่วงช่วงเวลาเดียวกัน แบบรุมกระหน่ำเลยค่ะ สิ่งเดียวที่ทำให้รอดมาได้ เพราะณวันนั้นนะคะ ฉันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียจริงๆ นอกจากชีวิตเนี่ย ที่จะเสียชีวิต ไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้ว ไม่มีความเจ็บปวดใดที่จะหนักกว่านี้แล้ว พอเจอพร้อมกันแล้วลุ่มเลย แล้วนึกถึงคำก่อนหน้านั้นไม่กี่เดือน ที่ไปอยู่ความเป็นความตายกับคนที่เรา รักเคารพอะเนาะ ท่านท่านก็อยู่บนสวรรค์กันละ ไปอยู่ห้อง ไอ ซี ยู เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นคนตาย เสียชีวิตกระทันหัน ความเสียใจอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ โรคหรืออุบัติเหตุ เขาพัวพันอยู่ตรงนั้นกับตรงวัด งานศพอย่างเงี้ย เขามีหลายท่านที่ได้จากไปตอนนั้น แล้วเรามองฟ้าเราเห็นถึงความไม่แน่นอน แล้วเราก็ผ่านความเป็นความตายไม่ว่าจะท้องทะเลหรือบนถนนมาแล้ว แล้วก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เลยพูดว่าหากเรายังมีชีวิต ยังหายใจเองได้ ทานข้าวเองได้ ยังใช้ชีวิตเองได้ ต่อให้ไม่เหลืออะไร ต่อให้พบกับความผิดหวัง ต่อให้เจอแบบหายนะในชีวิตอะไรก็ตาม แต่ฉันยังมีชีวิตที่หายใจเอง ทำอะไรเองได้ มีสองมือ สองเท้า หนึ่งสมอง หนึ่งหัวใจ ยังไงก็จะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะไม่บั่นทอน ความดีงาม หรือทำให้เราเกิดความท้อ จนไม่ทำอะไร พอตอนนั้นนะคะ พออีกไม่กี่เดือนก็เจอเลย พอเจอเหตุการณ์ทุกอย่างมันจำคำที่ตัวเองพูดได้ นะคะ เราเป็นคนที่รักษาคำพูดยิ่งชีพ จะเป็นคนที่พูดแต่ความจริง ความสัตย์จริง ความจริงใจ ไม่โกหกค่ะ เพราะความจริงมันดีที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรดีกว่าความจริงและใช่กว่าความจริง และการที่เรารู้สึกว่าเราเสียมาหมดทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ นั่นคือหนทางพลิก ความคิดจากที่เราเป็นคนที่ทำดี ทำบุญปฏิบัติธรรม สวดมนต์มาอยู่แล้วอะค่ะ สิ่งนี้ช่วยได้จริงๆ วันนี้นะคะ ทุกท่านที่กำลังเผชิญ เรื่องราวหลายอย่างมาก ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ขนาดนี้แล้ว เรายังผ่านมาได้เลยอะ เรายังโคตรเก่งเลยอะ แล้วทำไมเราจะเดินต่อไปอีกไม่ได้ล่ะคะ เราไปได้สิคะ